เราอยู่ที่สูง ทำอะไรกันวะเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคน
มึงใช่บอกว่าที่ บอกว่าพ่อกูเป็นปอบอ่ะ ใช่ไหม
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะทุกคนผมก็ยัง มาอยู่ในน้ำตกนะทุกคนก็เมื่อเช้าอ่ะผมได้กลับบ้านไปแล้วแล้วก็เข้าป่ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ทุกคนนู่นกระเป๋าผมก็อยู่ตรงนู้นเลยนะบริเวณตรงนู้นเลย วันนี้ผมก็จะลงไปสำรวจน้ำตกนะแล้วก็ขึ้นไปยัง ที่พักเก่านะไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่าผมก็ เข้าป่ามาเรื่อยเปื่อยทุกคนแต่ บริเวณตรงนี้นะคือแบบแห้งไวมากๆเลยทุกคนแล้วก็น้ำน้อยมาก โอเคทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยครับทุกคน กระเป๋าผมนะเมื่อกี้ผมนั่งพักตรงนี้นะ ขอเก็บแป๊บนึง ไปกันต่อ อันนี้ผมไม่ได้มานานทุกคนดูดิ แต่ก่อนใช่ไหมที่เรามากันใช่ป่ะเราต้องลุยน้ำตรงเนี้ย อันนี้คือแบบน้ำแบบแทบจะไม่เหลือเลยนะ น้ำแบบน้อยมากๆเลยอะ ดูไหลเป็นเส้นเล็กๆนะผมว่า ไม่เกินเดือนแน่นอนทุกคนยังไงก็แห้งตรงนี้ แห้งบ่อยมากๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ถ้ามีน้ำแบบเยอะๆตลอดนี่คือดีมากๆเลย แล้วก็จะเหลือแอ่งตรงนี้แอ่งหนึ่งนะ แอ่งค่อนข้างใหญ่เลยตรงนี้ อันนี้ก็มาแค่นี้ ทุกคนเจอปะ เมื่อกี้น่าจะเป็นพวก กบทูดแน่ๆเลยแหละ แต่น่าจะเจอนะเพราะว่ามันอยู่ใน โอ้ดูดิมันเยี่ยวตรงนี้เลยนะ ก็น่าจะเจอกันนะ โอ้ตัวไม่ใช่เล็กๆนะเมื่อกี้ตัวเบลเลอร์เลย เมื่อกี้ใจผมหายเลย พุ่งลงไปด้านล่างนี้นะเสียงบุ๊บลงไปเลย ทุกคนก็น่าจะเจอนะนี่เป็นกบภูเขานะทุกคนเนื้อแน่นมาก ผมเคยจับกินอยู่แต่นานละ แต่ผมว่าน่าจะมีเยอะแน่นอนแหละ เดี๋ยวเจอตัวหนึ่งนี้จบเลยนะ ต้องดูดีๆอ่ะ แล้วก็คือแบบ ตัวมันนะกลมกลืนกับพวกป่าแบบนี้มากที่มันอยู่กันอ่ะ นี่ผมจะขึ้นไปสำรวจด้านบนนะแต่ขอไปด้านล่างก่อน เดี๋ยวดูตรงนี้ดิ บนนี้เป็นต้นอะไรนะทุกคนต้นไทรเหรอ อยู่กลางหน้าผาเลยนะ อยู่ตรงนี้คือร่องรอยน้ำแห้งไปนะทุกคน เพิ่งจะแห้งนะเนี่ย น้ำเหลือน้อยมากๆเลยนะ ไม้ท่อนนี้นี่คือผม แต่พูดถึงก็ทนนะทุกคนตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วอ่ะท่อนเนี่ย คือช่วงมันล้มแรกๆใช่ไหมผมยังมาเดินเล่นอยู่เลยทุกวันนี้ก็ยังเดินได้นะ ถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ย เยี่ยมเลย แล้วก็ด้านล่างเดี๋ยวไปสำรวจด้านล่างแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยขึ้นไป ด้านบนหน้าผาที่ผมบอกนะก็คือบนนู้น ขึ้นไปสำรวจดู นกเหรอ น่าจะเป็นพวกนกนะ อ๋อเมื่อกี้ นกน่าจะมาอาบน้ำตรงนี้หรือเปล่าทุกคนดู เพราะตรงนี้มีร่องรอยน้ำกระจายอยู่นะ น่าจะใช่นะ ผมไปสำรวจตรงนั้นพอแล้วก็ขึ้นไปด้านบนดีกว่า ไม่ได้มานานทุกคนดูป่าฝั่งนี้ดิ เพราะถ้าจุดถ้าแบบไฟไหม้ใช่ไหมถ้าแบบมีคนจุดไฟนะ ลามแน่ๆเลยแหละ ลามไวซะด้วยแต่ฝั่งนี้ก็ยังมีความเขียวอยู่นะ มันสองฝั่งเลยอะ ฝั่งนี้แบบแห้งมากหรือว่าฝั่งนี้ก็ยังเขียวอยู่ ป่ามันน่าจะไม่เหมือนกันนะ โอ้แต่ฝั่งนี้น้ำน่าจะลึกน่าดูเลย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนต่อ ไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าวันนี้ แต่พูดถึงป่าแบบนี้นี่คือแบบ น่ามีแบบ ยังไงอะ ไม่รู้ดิแต่ผมรู้สึกแบบแปลกๆนะถ้าเป็นป่าแบบเนี้ย สมมติถ้าเข้ามาแล้วเจอป่าแบบเนี้ย มันจะแบบผมรู้สึกกลัวนะทุกคนแบบตอนมืดๆถ้าเป็นมืดๆนะถ้าเป็นกลางวันอะผมไม่ค่อยรู้สึกกลัวแต่ถ้าแบบ เราแบบอยู่ในตอนมืดๆแล้วเดินมาเจอป่าแบบนี้นะผมรู้สึกกลัว ถ้าอยู่คนเดียวนะผมรู้สึกกลัวเลย แต่ถ้ามากับเพื่อนนี่ไม่กลัวนะ แต่ถ้าเป็นกลางวันนี่ก็เฉยๆนะ เนี่ยสมมุติใช่ไหมถ้าเป็นตอนมืดใช่ไหมเรา ถือไฟฉายเราส่องไปใช่ไหมล่ะ เจอป่าแบบนี้ก็ถือว่า ได้การอยู่นะถ้าเป็นช่วงมืดตรงเนี้ย ผมไม่กล้ามานะถ้าเป็นช่วงมืดคนเดียวอะ วันนี้ก็มีหน้าผาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปอยู่บนหน้าผาเนี่ย ไปส่องดูนะ ผมเคยขึ้นไปนะแต่ไม่เคยไปยืนอยู่บริเวณขอบๆเลย เดี๋ยววันนี้จะลองดู มาที่ไม้กันต่อครับ ไม้นี่ยาวเลยนะเนี่ยเห็นไหม เราต้องขึ้นกันช่องนี้เลยแหละ นี่นะ ที่พวกขึ้นกันประจำนะ ขึ้นทางไหนดี ลองฝั่งนี้กัน ทีละฝั่งไปนะ ฝั่งนี้น่าจะ ได้อยู่มั้งไม่เอาดีกว่า เพราะผมดู ตรงแถวๆนู้นนะขึ้นลำบาก ฝั่งนี้น่าจะง่ายเพราะว่า หินมันมีหยักๆเยอะนะ สามารถเหยียบได้อยู่ เฮ้ยสบายสบาย แต่ตรงนี้ลำบากเห็นปะ นี่ไงเพิ่งมาเจอเป็น ที่พักของใครนะ ที่พักเก่าของน้องน้ำมนต์ใช่ น้องน้ำมนต์นะ อันนี้ก็น้องอยู่กับพี่เสือละน้องไม่ได้มาอยู่ที่ป่าแล้วนะ แต่พูดถึงตรงนี้ก็นานเหมือนกันนะ โอ้แล้วร้อนด้วยตรงนี้ แดดร้อนไวมากๆเลย ชิวไปแล้ววันนี้ แต่พูดถึงก็มีลมอยู่นะเดี๋ยวไปดูตรงหน้าผาที่ผมบอกดีกว่า ตกใจ หน้าผาเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ยังมีทางเป็น ประจำเหมือนเดิมนะมีน่าจะมีคนเดินอยู่ ผมดูป่าด้านบนนู่นเนี่ยทุกคนบนเขาดิ แห้งเลยนะ แห้งมากๆเลยอ่ะ โอ้ย ที่ตรงนี้แหละที่ผมบอกอะ หน้าผาตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะแต่เราลงได้ป่าวะ ลงต้องลงช่องไหนอะ ที่มันชันไปอะ น่าจะลงช่องนี้มั้ง เพราะเนี่ยตรง ต้นเนี่ยเป็นต้นไทรนะ น่าจะไทรนะดูดิ เป็นของต้นไทรนะ โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ สูงจัดเลยอะ สูงยิบหายเลย ทยอยไปด้านนี้ว่ะ ตรงนี้ก็เดินได้ด้วยว่ะ ใครวะ ทุกคนเจอปะ เราอยู่ที่สูง ทำอะไรกันวะเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคน เหมือนเล่นน้ำเนี่ย เหมือนเป็นเด็กอยู่เลยนะเนี่ย ไม่ได้ยินนะ ตอนนี้แหละมัน ติดเฉยเลย มันจะเห็นเหรอวะ เมื่อกี้ผมโยนไปมันมองขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่า เฮ้ย มีเสียงเดินนะ นี่ถ้าลงไปนี่ดักผมนี่จบเลยนะ ขอลงช่องนี้หน่อยแล้วกัน มันยืนเว้ย เห็นป่ะมันยืนรอเลยนะ จะเจอผมบอก นั่งแป๊บนึงแอบก่อน นี่นะมันยืนรอแถวๆนู้น อยู่กันสองคน อันนี้คือผมแอบเหรอ เหมือนจะมาว่ะ ถ้ามานี่ไงก็เจอผมนะเนี่ย อันนั้นผมขอแอบก่อน นี่คือกล้องแค่โผล่ไปนะแต่ตัวผมยังแอบอยู่หลังหิน อ๋อมันยังไม่เอะใจเลย ไม่เห็นผมไม่เห็น
มึงจะบอกว่าที่ บอกว่าพ่อกูเป็นปอบอ่ะ ใช่ไหม
มันรู้แล้วเว้ยอะไรนะ อะไรว่าไง
มึงบอกว่าพ่อกูเป็นปอบเหรอ
ใครวะ
ฮะ
แป๊บนึงอ๋อ ไอ้เวรเอ้ยลูกไอ้โผนนี่หว่า ลูกไอ้โผนเหรอ
เออ
เออพ่อเป็นปอบดิกูพูดความจริง
อย่ามามั่ว พ่อกูไม่ใช่ปอบ
ไอ้หนูเอ็งไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ยพ่อเอ็งเป็นปอบเนี่ย
มั่วซั่ว
ไม่มั่วจริงๆแล้วมาทำอะไรกันที่เนี่ยฮะ
มาจับปลาดิ
มาจับปลา พ่อเป็นปอบเลยรู้ไหมเนี่ย
อย่ามาพูดให้มากนะ
เนี่ยผมจำได้นะไอ้หมอนั่นน่ะโดนผมมัด อยากโดนไม้ได้เปล่า
พี่อยากโดนมาล่ะ
เฮ้ยมาดิเนี่ยพี่อยากโดนไม้แถวๆเนี่ยต้นไม้ต้นเนี่ย มา ไอ้หนูเอ้ยกลับบ้านไป อ๋อหาไม้โยนแล้วเว้ยหาไม้โยนแล้วเว้ย สนุกนะเล่นกับพี่อ่ะ พี่ชวนเล่นโคตรเก่งอ่ะ จะเล่นกับพี่เหรอ ไอ้หนูเอาไม้เท่านี้ไปกิน ไอ้นู่นนี่หนีไวเลยนะ ทิ้งเพื่อนนี่ว่ะ กระจอก เออเก่งเก่งเก่ง เสร็จกูเลยไอ้หนู ไอ้หนูเสร็จกูละ วิ่งไอ้ตัวนู้นวิ่งแล้วตัวนู้นวิ่งแล้ว กูให้มึงหนีภายใน1 2 3 4 5แอบแล้วแอบแล้วแอบหลังหินแล้ว ฝากไว้นะฝากไว้เปล่า ไอ้หนู ฝากไว้เปล่า เออฝากทุกรอบเลยนะ ลูกไอ้ผลนี่มันก็เล่ร่อนเลยนะทุกคน พ่อมันเป็นปอบไปแล้ว ไม่รู้ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มันสิงร่างพวกนะไอ้พ่อมันอะ ลูกก็กลายเป็นแบบนี้เลย แล้วมันไม่เชื่อนะว่าพ่อมันเป็นปอบมันบอกผมว่าผมใส่ร้ายมัน ใส่ร้ายพ่อมัน นี่ เดี๋ยวไอ้คนนั้นน่ะโดนม้าเด็กเดี๋ยวไอ้คนนั้นน่ะจะโดนม้าเด็ก เออ ไปแล้วนะทุกคนไปด้านล่างนู้นแล้วแต่เมื่อกี้ผมมาผมไม่เจอนะ ผมมาใช่ไหม ผมอยู่บนนู้นแล้วก็มองเห็นพวกมันน่ะ น่าจะจับปลาเหรอมันบอกจับปลามั้งตรงเนี้ย ก็ผมโยนไม้ท่อนเนี้ย บริเวณตรงเนี้ยตกลงมาปุ๊บมันน่าจะเห็นนะ ตรงนั้นอ่ะ โอเคทุกคน งั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ผมก็น่าจะกลับแล้ว เจอเด็กนะ แต่มันไม่เชื่อผมอะว่าพ่อมันเป็นปอบอะ เดี๋ยวได้เจอมันอีกแน่นอนสองคนเนี่ยแสบนะผมบอกเลย ลูกไอ้โผนน่ะแสบจริง ผมเคยเจอมันรอบหนึ่งเลยนะ มันเอาอะไรนะ มันแก้มัดไอ้แพะไอ้คนที่มันบอกว่าผม บอกว่าพ่อมันเป็นปอบอะที่ไอ้นั่นน่ะไอ้หมอนั่นน่ะ ผมจำได้ละผมจำได้ละไอ้หมอนั่นแสบจริง โอเคทุกคน งั้นน่าจะไม่มีแล้วแหละผมก็น่าจะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนก็นะทุกคนท่านใดที่อยากจะติดต่อสอบถามผมเรื่องอะไรนะก็ทักมาทางเพจผมเลยตั้ม TUM นะเพราะว่าผมเห็น PPFC หลายคนนะที่คอมเมนต์อ่ะอยากจะติดต่อผมผมก็บอก แทบทุกคลิปนะทุกคนก็ต้องฟังคลิปให้จบนะถ้าฟังคลิปจบก็สามารถติดต่อผมได้เลยเพราะว่าผม ชอบพูดตอนท้ายๆคลิปนะว่าติดต่อผมในช่องทางไหนทุกคนโอเคทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ